เนี่ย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 เปล่าแกงอ่อมอ่ะอืมไม่ใช่อืม
แกงคอมันเนาะ จีนมันก็มี
อืม
แกงยังไง
เว้ยจะเอาแกงอ่อมเนี่ยเว้ย
ไอ้เนี่ย จีน ไป
เนี่ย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 เปล่าแกงอ่อมอ่ะอืมไม่ใช่อืม
แกงคอมันเนาะ จีนมันก็มีแปดแล้ว
อืมกินมันมีอันนี้นะเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมาแกงอ่อมนะครับเดี๋ยวล้างก่อน
เดี๋ยวใช้ซ้ายก่อนซ้ายซ้ายเนี่ยชิ้นตรง
ใส่ก่อน โกกแล้วครับโกกเป็นจีนน้อยๆแล้วเดี๋ยวไปล้างกัน ครับผม นี่ต้นข่า เคยเห็นเหรอ ใส่ข่า นี่ครับต้นข่าดีครับนี่นี่ครับ ไอ้ นี่ งามขนาดครับผักชีโดดกขนาดครับ ผักชี ไม่ได้ซื้อละ ใบมะกรูดเยอะแยะเลย
หยัง อืม ไอ้เจ้าแห่ อย่างก็เออพี่ผงนี่หน่อยหน่อยอ่ะ
นะครับ นี่ เนี่ย
ซอยใหญ่ๆนี่ก็ได้
ครบแคบก็ได้
หน้าตาก็มี
ร้อนขนาดนี้ร้อน ใส่กระเทียมลงไปเจียวครับ เอาเลย
อืม
โอ้
โอนอ่ะโอนอ่ะ
<laughs> ยมพริกไว้ก่อน
อืมนั่นแหละ
มาเหลี่ยมเนี่ย
ไม่เหลืองไม่เหลืองนะ
นี
อืม่ อืม
โอ้ นี่ครับเอาข่ากับแจ็คไฟใส่เลยคั่วไปก่อนนะครับ ข่ากับแจ็คไฟให้มันหอม
ให้มันหอมอ่ะ
น้ำล้างโคก
อืม หมดนี่หมดหมดหมด
เตรียมน้ำเหรอครับ
ไปหมด
เตรียมมันจะเปื่อยนะ
หมดนี่นะ
อืม ล้างโมโนเดอร์ เดี๋ยวเอาไว้นี่เคี่ยว ให้หอมป้อมนะครับ ความหอม โคนกัน แก่ก่อน ไปดี สองนิ้วสองนิ้ว
แป้งมันต้องเอา
หืม แก้นเอากัน หอม พอแล้วกัน
โอ้โห
หอมอ่ะ ได้ที่แล้วครับใส่ใบมะกรูดก่อน นี่ครับใส่ใบมะกรูดก่อน เพิ่มความหนัวใส่นักหนัวนัก นะครับใส่ไป ได้แล้วไง อืม ปีหน่อย แจงกะปิหน่อย
จางหน่อยเนาะ ค่ะ
อืม
เดี๋ยวไม่จางเสียสี
ครับ หอม
อ๋อเนาะ หอยแน่เลย
นะครับ ใส่หอมป้อม หอมป้อมกับผักชีใส่ไปเลยเดี๋ยวไว้โรยแน่หน่อย สูตรแล้วครับแกงอ่อม แกงอ่อม นี่ท่วมนี่ เรียบร้อยครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ปิดฝา